เฮ้ยมึงอ่ะรู้จักป่ะน้องเนทอ่ะเออ ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูกูไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูไปเสียมาซื้อข้าวเหนียวให้เมียกูไปละ เออคุณเจ้าผืนอย่างเมามันอ่าอ่า อ่า อ่า เคยเห็นป่ะสมองคุ้มอ่ะเออมันอยู่ตรงเนี้ย เออเนี่ยเออเฮ้ยอยากออกกล้องอ่ะเอ้ยเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดูหน่อยกล้องแชะแชะ แชะบู แมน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 
ไม่ ไม่พัดกูเร็วที่สุดในสามโลกยอ
เร็วชิบหาย อ๋อ
ยอม ยงลูกโยนเฟรมไคเซอร์ยอ
เดี๋ยวไอ้เอ้ยแม่งยังเต้นอาโกโก้อยู่เลย
เฮ้ยมันอาจจะเลียนแบบคิงคองก็ได้เฮียที่ปีนตึกอะ
เลียนแบบคิงคอง
ที่มันปีนตึกอะ
อย่า กูคือกิงคองว้า
ไอเฮียกูไม่มีคิง
อย่าอย่าทำอะไร
และไอ้เฮียนี่เส
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือเครื่องบินด้วย
เลย
เครื่องบิน ข่ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ยเอ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็น เล่นท่าอีกแล้ว
เอ้ยจะเอากันตรงนี้เลยเหรอจะดีเหรอ
กูมากี่ตู้กี่ตู้แม่งก็เล่นท่าทุกตู้เลย
โชว์ไงโชว์เทพไงท่าน
โชว์เทพโชว์เทพท่าตำนานท่าที่มนุษย์เอาไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เออ
อ้าว
เอากันบนเสาเนี่ยนะ
พอ
อ้าวผสมพันธุ์เสร็จแล้ว
พอเฮ้ยเขาไปกันกี่ที่กี่ที่ได้เหี้ย
เฮ้ยเฮียรีบไปเลย
สวัสดีนะเราเอง I believe I can fly. กูบินไม่ได้ I can touch the sky. ทำไมกูมันบินไม่ได้ โอ้ย เนี่ยเว้ยมีมีสายล่อฟ้าที่ห่างเว้ยแม่งอะไรบินไม่ได้